เลข56 65เขาว่าโชคดี รวย รักเลิศคุณมีเลขชุดคู่นี้อยู่ในเบอร์โทรศัพท์มือถือของคุณหรือเปล่าคะติดตามเฉลยกันได้ในคลิปนี้ค่ะสวัสดีค่ะช่องครูทิพย์895 จะมานำเสนอเกร็ดความรู้ในวิชาโหราศาสตร์ให้ท่านได้รับรู้และเข้าใจอย่างง่ายๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปและเรื่องราวดีๆที่ครูทิพย์จะมานำเสนอต่อไปนะคะ5665 มีโหราจารย์บางท่านให้ความรู้ว่าเลขนี้เป็นชุดเลขที่เสริมดวงทั้งความรักการงานการเงินแต่ก็มีบางท่านค่ะไม่เห็นด้วยแย้งว่าเลขชุดนี้ดีก็จริง แต่กำลังของเลขมันไม่ได้สมบูรณ์อย่างที่พูด มันไม่ได้ส่งเสริมแบบนั้นเพราะอะไรเหรอคะ เนื่องจากท่านดูว่าดาว5เนี่ยเป็นดาวพฤหัสค่ะดาวพฤหัสในวิชาโหราศาสตร์ถือว่าเป็นธาตุดินดินแข็งนะคะมีความหนักแน่นมีความมั่นคงมากสำหรับเลข5ตีความว่าเป็นนักวิชาการครูบาอาจารย์ผู้ใหญ่หรือระเบียบข้อปฏิบัติในการทำงาน อาจจะเป็นข้อกฎหมายหรือเป็นเรื่องการรักษาโรคหรือเป็นงาน ชิ้นงานของวิชาการแต่ดาวศุกร์เราถือว่าเป็นธาตุน้ำนะคะแต่ธาตุน้ำสำหรับดาวศุกร์เนี่ยคือน้ำลักษณะเป็นมหาสมุทรเป็นความรู้สึกความลุ่มหลงเป็นรสนิยมทางเพศเป็นเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวเราอาจจะตีความหมายทางด้านการเงินได้ค่ะสำหรับดาวศุกร์โดยเมื่อรวมๆแล้วเนี่ยส่งผลให้เลขนี้ใครที่ใช้อยู่ค่ะจะได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่ค่อนข้างสูงได้รับความช่วยเหลือมีความฉลาดในการใช้คำพูดลักษณะของคนที่ใช้เลขนี้ค่ะโดยรวมแล้วเป็นคนที่ใช้ความคิดมากกว่าใช้กำลังพูดอะไรเนี่ยคนมักจะเชื่อถือเหมือนพวกนักบวชนักคิดนักเขียนเนี่ยนะคะควรใช้ความเชื่อถือและยอมรับในความคิดของคุณใช้ความสามารถในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นมองเรื่องที่เข้ามาเนี่ยจะใช้ ความคิดก่อนว่าจะต้องแก้ไขยังไงก่อนที่จะใช้ กำลังหรือบางครั้งที่จะหลีกเลี่ยงที่การใช้กำลังในการแก้ปัญหานะคะทำให้ผู้ใหญ่เนี่ยค่อนข้างที่จะให้ความเมตตาอยากให้การช่วยเหลือสำหรับคนที่ใช้เลขนี้นะคะคนที่ใช้เลขนี้ก็จะได้รับความนิยมในตัวค่อนข้างสูงและเนื่องจากดาวพฤหัสเป็นดาวใหญ่ค่ะการเคลื่อนตัวค่อนข้างช้า และดาว6เป็นธาตุน้ำธาตุน้ำเนี่ยตราบใดที่พายุไม่เข้ามาไม่มีคลื่นใต้น้ำมาช่วยเนี่ย การเคลื่อนตัวของน้ำทะเลอะค่ะมันก็จะราบเรียบมันก็จะเลยดูเหมือนล่าช้า โหราจารย์บางท่านค่ะก็เลยมองว่าเลขแบบนี้ก็ส่งผลดีค่ะส่งผลดีประมาณนึงแต่มันไม่รวดเร็วให้คุณได้อย่างทันใจมากมายนะคือทำให้คุณพอใจได้ประมาณนึงถ้าจะเรียกว่ามีโชคเข้ามาคุณก็จะไม่ขนขวายไม่กระตือรือร้นอะไรมากมายแนะนำให้ใช้เลขอื่นที่มีกำลังมากกว่านี้แต่ในวิชาของยาน7ค่ะ ยาน7โดยอาจารย์อนันต์ธินกรณอยุธยานะคะ ท่านชี้แนะว่าเลข5เป็นดาวครู แต่เลข6เนี่ยที่เราว่ามองเป็นดาวศุกร์เนี่ยกำลังของ6จริงๆเนี่ยมันไม่ใช่ดาวศุกร์อย่างเดียวนะคะกำลังของเลข6เนี่ยเป็นกำลังของดาวอาทิตย์ค่ะดาวอาทิตย์คือดาวของพลังใช่ไหมคะเมื่อเป็นดาวอาทิตย์ขึ้นมามันจะกลายเป็น15ขึ้นมาทันทีเลยมันจะเป็นความหมายแฝงใน6เนี่ยค่ะจาก6เนี่ยจะมองเป็น15ทันทีเมื่อมองเป็น15เนี่ย1กับ5เนี่ยในวิชาโหราศาสตร์ถือว่าเป็นเลขคู่มิตรที่เสริมกำลังกันเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นกำลังของอาทิตย์อาทิตย์มาเสริมกำลังพฤหัส สิ่งที่คุณได้โชคที่คุณได้มันจะใหญ่มากขึ้นมันจะมีดีมากขึ้นสรรพคุณของมันอย่างตำแหน่งหน้าที่การงานค่ะตำแหน่ง อาจจะมองว่าโอ้ยโอกาสที่ฉันจะได้เลื่อนตำแหน่งยากเหลือเกินช้าเหลือเกินไม่ต้องกลัวนะคะผู้ใหญ่มองตำแหน่งที่ดีงานที่ดีที่เหมาะกับคุณไม่ใช่งานประเภทที่ใครเขาไม่เอาแล้วมาโยนให้คุณนะคะเป็นงานที่เขาจะมองว่าเหมาะกับคุณแล้วดีกับคุณแล้วแล้วคุณก็จะแฮปปี้กับงานหรือตำแหน่งนั้นมากขึ้นและในส่วนของเรื่องโชคทางด้านการเงินเมื่อคุณได้ตำแหน่งดี งานดี เงินนะคะมันก็ต้องดีด้วยใช่ไหมคะมันก็ต้องย่อมดีตามตำแหน่งและหน้าที่การงานส่วนคู่ครองจากเดิมที่ไม่ได้เสริมไม่ได้ช่วยอะไรกันเลยนะคะคู่ของคุณเนี่ยจะมีโชคและเมื่อโชคของเขาเนี่ยจะมาเสริมคุณจะมาหนุนคุณให้ฐานะทางการเงินคุณดีขึ้นมากกว่าเดิมค่ะอย่างเช่นเงินเดือนที่เขาทำอยู่อาจจะประมาณนึงนะคะ ทุกเดือนอาจจะต้องมาใช้จ่ายกับคุณมาเบียดบังรายได้คุณมันอาจจะเปลี่ยนไปค่ะอาจจะขยับให้เขามีรายได้มากขึ้นเพื่อมาเสริมคุณ ทำให้ตัวคุณเองเนี่ย การเงินเนี่ยคล่องขึ้น หรือเขาอาจจะมีช่องทาง มาสนับสนุนคุณหนุนคุณในเรื่องงานในเรื่องธุรกิจ ซึ่งคู่ครองคนรักหุ้นส่วนอาจจะตีว่าเป็นหุ้นส่วนได้นะคะหุ้นส่วนก็จะสนับสนุนการงานของคุณมากขึ้น บริวารก็จะสนับสนุนการงานคุณมากขึ้นนี่คือเสน่ห์ของเลข56อาจจะไม่รวดเร็วมากประมาณหนึ่งในความเร็วแต่พลังเขามีค่ะพลังมีที่จะเสริมทรัพย์เสริมกำลังเสริมความเชื่อมั่นในตัวคุณพูดอะไรคนก็จะคล้อยตามพูดอะไรคนก็จะให้เครดิตคุณความขัดแย้งเรื่องราวในครอบครัวจะลดลงเป็นความสุขค่ะงานสุขเงินดีครอบครัวไม่มีปัญหานี่คือความใฝ่ฝันของคนส่วนใหญ่ ประมาณหนึ่งนะคะที่อยากได้ตรงนี้เลขนี้จริงๆเป็นเลขหนึ่งค่ะที่คุณไม่ควรที่จะมองข้ามถึงแม้ว่าจะโดนติติงว่าเป็นเลขที่พลังเนี่ยมีความพอใจประมาณหนึ่งไม่ได้มีความน่าสนใจคือพลังอาจจะน้อยเกินไปแต่เป็นเลขที่ไม่ควรมองข้ามสำหรับคนที่มีความรู้สึกว่าชีวิตไม่ต้องการการดิ้นรนอะไรมากมายสุขอย่างพอเพียงนะคะเหมาะมากสำหรับเลขนี้เป็นอย่างไรบ้างคะนี่เป็นคู่ตัวเลขเสริมดวงอีกชุดหนึ่งที่ครูทิพย์นำมาเสนออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามท่านจะได้ไม่พลาดคลิปและเรื่องราวดีๆที่ครูทิพย์จะนำเสนอ
ยังมีคลิปดีๆที่จะอธิบายความเป็นตัวตนเจ้าของหมายเลขโทรศัพท์อีกในหลายๆเรื่องไม่ว่าทางด้านสุขภาพหน้าที่การงานโชคลาภเลขอะไรมีโชคลาภด้านไหน สุขภาพคุณจะเป็นอย่างไร โปรดติดตามคลิปต่อไปของครูทิพย์895 นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ